สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยายจ้าวันนี้ยายจะพาเพื่อนๆมาชม มะนาวลูก ลูกดกกำลังจะเริ่ม เริ่มโตแล้วนะคะช่วงนั้นมัน ฝนมันแรงเลยก็มันไม่ค่อยมีลูกจ้ะ อันนี้เริ่มจะออก มี มีดอกเพิ่งออกมาก็ เริ่มจะเก็บได้ ตอนนั้นมันร่วงหมดเลยค่ะ ก็เลยยายพาเพื่อนๆมาให้ชม มะนาวของยายนะคะ คิดถึงเพื่อนๆลูกหลาน ทุกๆคนค่ะ ที่เคยติดตามยายมาตลอดนะคะ มะนาวลูกดก และมีของฝาก เพื่อนเพื่อน มาชมมะนาว ของยาย ยายมีของดีๆมาฝาก อย่าลืมติดตาม ยายนะคะ ทั้งหลานและลูก ทุกท่าน ยายก็มีกำลังใจนะวันนี้มีโอกาสก็ ดีใจที่เพื่อนๆของยายได้ติดตามมาตลอด คลิปยายก็เริ่มขึ้น มาเยอะจ้ะ ก็เลยวันนี้ดีใจก็มาร้องเพลงให้เพื่อนๆ และลูกหลานของยายได้ฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนลูกหลาน ที่ยายคิดถึง ตลอดวันและคืน แต่ยายก็ติดตาม เพื่อนๆ ทุกท่าน อย่าลืมติดตามให้ยายนะคะ ลูกหลานจ้า จ้าแค่นี้แหละยายมีของมาฝากนะคะ วันนี้อารมณ์ดีมากค่ะ คลิปยายก็ขึ้นมาตลอดโดยเฉพาะเพื่อนๆนั่นแหละเป็นคนติดตามให้ยาย จะได้ผ่านเร็วๆนะคะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ ยายมีของวันนี้มาฝากอย่างเพราะเลยนะคะสวัสดีค่ะ